ครับมื้อนี้พาเพิ่นมาซื้อเห็ดเผาะครับ กลับบ้าน
กลับจะกลับบ้านนะครับ
ได้
สิกลับ
มาซื้อ
ได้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 หยังไปฝากพี่น้องทั้งอันต่างประเทศเฮา
บ้าน
เห็ดเพาะครับ
ได้เห็ดเผาะโอ
เห็ดเพาะจากฝั่ง
้
จ้าครับ
ไทยครับฝั่งไทยเด้อ
เออ
เห็ดเผาะจากฝั่งไทย
บอกบอกพี่น้องกันที่ละถ่ายกินได้อว่าซั่นหนึ่งเขาทาเลย
หนึ่งข่าวทาด้วยเด้อ
เออ เออ หาผักทา
ได้เห็ดมาฝาก
เออหาแนวฝาก
จากตลาดซ่องจอมครับ
จากประเทศไทย
จองครับจอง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 ครับนี่
จากตลาดซ่องจอมมา ของไปฝากพี่น้องแล้ว
ได้ของฝากแล้วได้ของฝาก
ของฝากบ่มีหยังหรอกมีแต่เห็ดเผาะนะครับ
ซื้อเห็ดเปาะ
ซื้อเห็ดเผาะวันนี้ อืม ได้สามถุง
อืมไปเรายี่สิบ
โลละร้อยสี่สิบเด้อ
อ่ะ
โลละร้อยสี่สิบหมดนี่
มันหก มันหกกิโลได้ดี
หกกิโลเงินจักบาท
ที่ไปร้อยยี่สิบใส่ เขาคิดผิดบ่ หกกิโลได้อีก มันไป